สุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เข้าไปเยี่ยมสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติดมณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ อำเภอเมืองพะเยาพร้อมรับฟังการนำเสนอแนวทางการบำบัดผู้เสพยาเสพติดตรวจเยี่ยมอาคารเรือนนอนและพบปะให้กำลังใจผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติดได้มอบอุปกรณ์กีฬาและเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ที่เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูอีกด้วยค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังกล่าวอีกว่าผลงานที่ผ่านมาเป็นที่พอใจ แต่ก็ยังมียาเสพติดเล็ดลอดเข้ามาได้ ซึ่งจะต้องมีการปรับแผน เพิ่มจุดเฝ้าระวังให้มากยิ่งขึ้น รวมถึงการใช้เทคโนโลยีเพื่อช่วยในการตรวจจับยาเสพติด โดยทางกระทรวงกลาโหมยินดีที่จะสนับสนุนงบประมาณอย่างเต็มที่ ในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และมั่นใจว่าจะสามารถควบคุมสกัดกั้นการไหลเข้าของยาเสพติดได้
ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่าตั้งแต่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดยาบ้าได้มากกว่า เจ็ดสิบ ล้านเม็ดยืนยันว่ายาเสพติดไม่ได้มีแหล่งผลิตในประเทศดังนั้นมาตรการสกัดกั้นจึงเป็นกลไกสำคัญในการลดการแพร่ระบาดของปัญหายาเสพติดและจะมีการประกาศให้จังหวัดพะเยาเป็นพื้นที่สกัดกั้นยาเสพติดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งจังหวัดด้วยค่ะ